สวัสดีค่ะ พบกับ คิดเช่นไอ ค่ะ วันนี้นะคะ ตันก็มีเมนูง่ายๆมาฝากเพื่อนๆอีกแล้วค่ะ นั่นก็คือเมนูพิซซ่าค่ะ แต่ว่าพิซซ่าสูตรนี้นะคะ จะใช้อบในกระทะนะคะ ไม่ต้องใช้เตาอบที่สำคัญไม่ต้องนวดแป้งค่ะ ถ้าใครสนใจเดี๋ยวเราไปทำพร้อมๆกันเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำตัวแป้งพิซซ่ากันนะคะ ใส่ไข่ไก่นะคะ 1 ฟองค่ะ สำหรับไข่ไก่ที่ใช้นะคะ วันนี้ตันใช้เป็นไข่ไก่แช่เย็นเบอร์ 1 ค่ะ ตามด้วยน้ำมันพืช 1 ช้อนโต๊ะนะคะ สำหรับน้ำมันพืชที่ตันใช้วันนี้ตันใช้เป็นน้ำมันรำข้าวค่ะ เพื่อนๆสามารถปรับใช้ตามที่มีได้เลยนะคะ ต่อมาโยเกิร์ตรสธรรมชาติ 2 ช้อนโต๊ะค่ะ สำหรับตัวโยเกิร์ตนะคะ ก็ให้เพื่อนๆเลือกตามยี่ห้อที่ชอบได้เลยค่ะ ตักใส่ลงไปนะคะ 2 ช้อนโต๊ะแบบนี้เลยค่ะ ใส่เกลือป่นลงไปสักเล็กน้อยนะคะ สำหรับตัวเกลือป่นเองตันไม่ได้วัดนะคะ หลังจากนั้นค่ะ เราก็จะคนทุกอย่างให้เข้ากันนะคะ เมื่อทุกอย่างเข้ากันดีค่ะ เติมผงฟูลงไป 1 ช้อนชาครึ่งค่ะ แล้วก็คนให้ทุกอย่างเข้ากันดีอีกรอบหนึ่งนะคะ คนให้ผงฟูละลายนะคะ เอาให้ไม่จับตัวเป็นเม็ดหรือเป็นก้อนเลยนะคะ เมื่อทุกอย่างละลายเข้ากันดีเรียบร้อยแล้วค่ะ ให้เราเติมแป้งสาลีอเนกประสงค์ลงไป 3/4 ถ้วยตวงนะคะ แล้วก็คนดูค่ะ ลองคนให้ทุกอย่างเข้ากันดีก่อนนะคะ หลังจากที่ทุกอย่างเข้ากันดีเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้เพื่อนๆนะคะ สังเกตตัวเนื้อแป้งนะคะ ความข้นที่ได้ต้องประมาณของตันนะคะ ถ้าของใครมีลักษณะที่แป้งแข็งจนเกินไปแล้วก็ให้เติมโยเกิร์ตลงไปค่ะ แต่ถ้าของใครเหลวจนเกินไปแล้วก็ให้ค่อยๆเติมแป้งลงไปนะคะ สังเกตค่ะ เวลาที่เราเอาก้นช้อนนะคะ แตะลงไปค่ะ ความหนืดของตัวแป้งจะประมาณนี้นะคะ ถ้าแบบนี้เป็นอันใช้ได้ค่ะ เมื่อแป้งได้ที่นะคะ เดี๋ยวเราจะมาจัดตัวแป้งลงบนกระทะค่ะ ทากระทะนะคะ ด้วยน้ำมันหรือว่าจะเป็นเนยก็ได้นะคะ ทาให้ทั่วค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เดี๋ยวเราจะนำแป้งค่ะ จัดทรงลงไปในตัวกระทะของเรานะคะ สำหรับตันนะคะ ก็จะล้างมือให้สะอาดค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ก็นำตัวน้ำมันนะคะ มาชโลมมือค่ะ เพื่อป้องกันไม่ให้ตัวแป้งติดกับมือของเรานะคะ เสร็จแล้วก็ค่อยๆแผ่ตัวแป้งค่ะออกมาให้ทั่วกับกระทะค่ะ ในขั้นตอนนี้ตัวแป้งนะคะจะค่อนข้างเหนียวติดมือนะคะ วิธีการแก้ก็อย่างที่บอกไปค่ะ ให้เรานะคะนำมือชุบกับตัวน้ำมันค่ะ แล้วก็แผ่แป้งออกมาเป็นแผ่นบางๆนะคะ ตัวแป้งนะคะอย่าให้หนาจนเกินไปค่ะสำหรับ1สูตรนะคะ ตันก็จะได้ตัวแป้งพิซซ่าออกมา2ชิ้นแบบนี้ค่ะ คือชิ้นหนึ่งจะเป็นชิ้นใหญ่อีกชิ้นหนึ่งจะเป็นชิ้นเล็กนิดนึงนะคะ หลังจากที่แผ่แป้งเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะนำไม้ปลายแหลมนะคะ จิ้มไปยังตัวแป้งค่ะ เพื่อที่เวลาที่เรานำไปอบนะคะ ความร้อนจะได้กระจายขึ้นมาดีค่ะ ย้ำอีกครั้งนะคะ ตัวแป้งอย่าให้หนาจนเกินไปนะคะ เพราะว่าถ้าหนาจนเกินไปแล้วค่ะ เดี๋ยวแป้งของเราจะสุกไม่ทั่วถึงนะคะ ถ้าใครไม่มีไม้ปลายแหลมนะคะ สามารถใช้เป็นช้อนส้อมได้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาตกแต่งหน้าพิซซ่าของเราค่ะสำหรับซอสที่ใช้นะคะ ตันใช้เป็นซอสมะเขือเทศผสมกับตัวมายองเนสนะคะ ถ้าใครที่ชอบรสเผ็ดอาจจะเติมซอสพริกลงไปได้ค่ะ ทาซอสนะคะลงไปให้ทั่วตัวพิซซ่าของเราเลยค่ะ ปริมาณก็ตามชอบได้เลยนะคะ ถ้าชอบให้รสออกเปรี้ยวมากก็ใส่ซอสมะเขือเทศมากหน่อยก็ได้ค่ะ หลังจากนั้นนะคะเราโรยผงออริกาโน่นะคะ ลงไปบนซอสของเราค่ะสำหรับผงออริกาโน่นะคะ สามารถหาซื้อได้ตามร้านเบเกอรี่ทั่วไปค่ะ จากนั้นเราจะโรยตัวชีสขูดลงไปนะคะ ใส่ปริมาณตามความต้องการได้เลยค่ะสำหรับของตันนะคะ ที่บ้านชอบทานชีสค่ะ ก็จะใส่เยอะนิดนึงนะคะ เสร็จแล้วก็จะตกแต่งเพิ่มเติมด้วยตัวแฮมและก็สับปะรดค่ะ สำหรับหน้าพิซซ่านะคะ เพื่อนๆสามารถเลือกตามที่ชอบได้เลยนะคะ อาจจะเป็นหน้าซีฟู้ดก็ได้นะคะ ก็จะเป็นพวกกุ้งหอยปูปลาสามารถนำมาใส่ได้เลยค่ะ หรือจะใส่เป็นตัวปูอัดหรือว่าตัวแฮมก็ได้นะคะ สามารถปรับรสชาติได้ตามความชอบของเราเลยค่ะ เมื่อเราแต่งหน้าพิซซ่าเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ให้นำขึ้นอบนะคะ เราจะอบโดยใช้ไฟอ่อนสุดเลยนะคะ แล้วก็ปิดฝาค่ะ อบไว้อย่างเงี้ยนะคะ ประมาณ 10-15 นาที ขึ้นอยู่กับความแรงของเตาแต่ละบ้านนะคะ อันนี้ตันใช้ไฟวงในสุดเลยนะคะ ถ้าเกิดว่าตัวเตานะคะ มีขนาดเล็กเนี่ย แล้วความร้อนมันแผ่กระจายไม่ถึง ให้เราใช้วิธีการเคลื่อนย้ายกระทะแทนนะคะ ขยับซ้ายขยับขวาช่วยนิดนึงนะคะ เพื่อที่ตัวแป้งจะได้สุกทั่วถึงกันดีค่ะ สำหรับวิธีการสังเกตความสุกของตัวแป้งนะคะ ให้เราลองสังเกตตัวชีสที่เราโรยลงไปนะคะ ถ้าชีสละลายหมดแล้วนะคะ ก็แสดงว่าตัวแป้งของเราสุกดีแล้วค่ะ หรือถ้าใครไม่มั่นใจนะคะ ลองใช้ตะหลิวหรือทัพพีนะคะ แซะดูข้างด้านล่างค่ะ อย่าให้ตัวแป้งไหม้จนเกินไปนะคะ อย่างของตันแบบนี้สุกเรียบร้อยแล้วนะคะ โดยรวมใช้เวลาอบประมาณ 10 นาทีค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะนำไปจัดเสิร์ฟได้เลยนะคะ เพียงเท่านี้ค่ะ เราก็จะได้พิซซ่าที่สามารถทำเองได้ง่ายๆที่บ้านนะคะ และนี่นะคะก็คืออีกหนึ่งสูตรในการทำพิซซ่าง่ายๆที่ทาง คิดเช่นไอ ได้นำมาฝากทุกท่านค่ะ เช่นเดิมนะคะ ท้ายคลิปค่ะ ตันจะแปะส่วนผสมวัตถุดิบที่ใช้ทั้งหมดไว้ให้นะคะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ คิดเช่นไอ ง่ายนิดเดียว
และนี้นะคะก็คือตัวพิซซ่าของเราค่ะ นี่นะคะ จะให้ดูความสุกข้างในเนาะ อันนี้ว่า ตัวแป้งสุก ค่อนข้างชอบข้างล่างก็จะประมาณนี้นะคะคุณก็จะได้ทาน ชีสเน้นๆเต็มๆคำไปเลยค่ะ